สวัสดีค่ะนะโม
สวัสดีจ้า
วันนี้อากาศร้อนดื่มน้ำเยอะๆนะคะ จะได้ไม่เป็นร้อนใน
เย็นเลย
อุ้ยสนามอะไรฟุ้งฟิ้งจังเลยเนี่ย
คนอะไร
สนามอะไรเนี่ย
หนาหนาว
มีดอกไม้ด้วย มีดอกไม้ด้วย ไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไรครับ สะดุ้งอะไรเรา มาแข่งรถกัน เรากำลังอัดวิดีโอด้วยนะ จะได้ให้นะโมไปลงช่องใช่ไหมครับ
ใจ
โอ้ดูนี่ เราเป็นสาวชุดดำ หัวสีชมพูโดดเด่นกว่าใครเลย
ใจ
ไปเลยนะคะ พร้อมไหมคะ
ว้าว
ปี๊ ดไปเลยค่ะ ฟื้นนี่แน่ โอ้ยนี่ค่ะ นี่ขึ้นมาเลยเราพับพวก โอ้ยนี่แน่
โอ้ย
ไอ้ เฮ้ย
โอ้ย
โอ้ยอะไรเรา น้ำโอ้ยตายแล้วข้าพเจ้าจะชน โอ้ยโอ้ย อุ้ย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 กระโดดไม่ขึ้นอ่ะ นี่แน่แซงไปแล้วแซงไปแล้ว
เย็น ชื่นใจ
เย็นชื่นใจอุ้ยอย่างนี้ถ้าได้หยดอุทัยทิพย์จังหน่อยนะซ่าเลย นะโม
อะไร
เนี่ยว่าอันคิดแล้วว่านะโมต้องไม่รู้จักอุทัยทิพย์ อุทัยทิพย์นะมันเป็นน้ำยาสีชมพูค่ะ อุ้ยตายแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยเลยเฮ้ยนะโมโอ้ยเลยนะ อุ้ยเดี๋ยวนะ ฉันไม่แทบจะไม่เชื่อสายตาว่าฉันมาเป็นที่หนึ่งอ่ะ โอ้ my god สายโค้งสายโค้งโอ้โห พระเจ้าช่วยกล้วยทอด อันนี้ข้าพเจ้ากระโดดไม่ไหวกระโดดไม่ไหวใส่โค้งไปเลยครับ จะตื่นเต้นทำไมเนี่ย โอ้โอ
เมื่อกี้แกยังมากเลย
้ ไม่กี่โมงเลยก็ไม่จะไปบอกเขาทำไมไม่มีใครได้ยินหรอกอุ้ยนะโมทำไมเมื่อกี้ไม่กระโดดไม่ขึ้นนะอุ้ยอันนี้เนี่ยไปเลยค่ะ อย่าชนนะคะน้องหนูเดี๋ยวเจ็บโอ้ยเดี๋ยวเจ็บตัวค่ะ เอาขึ้นไปขึ้นไปกระโดดขึ้นไปเกาะนี่นี่เยี่ยมมากค่ะเยี่ยมมากค่ะสุดสวยไปเลยค่ะเข้าเส้นชัยไปเลยลูกจ้า โอ้ ชนทำไมเนี่ย โอ้ยแต่แล้วแต่แล้วแต่แล้วคนสวย ชุดสีดำเนี่ยเฟี้ยวจริงๆเลย
แปะลิง
อ๋อพี่โมจะแปะลิงก์พี่โมบอกว่าพี่โมทำช่องนี่พี่โมแปะลิงก์เก่งมากนะเป็นงานถนัดของพี่โมนะคะการแปะลิงก์คืองานถนัด
แต่ซากุระอาจจะไม่
โอ้
ได้แปะ
อุ้ยอายอายโอ้ยแม่งขึ้นไม่ได้อ่ะโอ้ยตายแล้วตายแล้ว ตอนนี้เราก็ยังคงเป็นที่หนึ่งอยู่นะคะที่หนึ่งในรุ่นเย้ วินมอนี่เราชนะที่หนึ่งใช่ไหม
เก้า
สถิติใหม่
เก้า
โอเค happy เปล่า happy เปล่า
โอเค เอาไป
ปิดเลยไหมหรือว่าจะให้ขึ้นแท่นก่อน
เต้นแดน
<laughs> อยากขึ้นแท่นใช่ไหม
เจอ
อ๋อค้างไปเลยนี่ไงโอ้โหแล้วว่าดีๆอยู่ข้างบนแล้วโอ้ยโคตรเท่เลยถ่ายรูปไว้หน่อยนะถ่ายรูปหน่อยนี่แน่ โอเค
เก้า
ไม่ปิดคลิปเลยนะคะขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาชมนะคะ
เก้า